สมเป็นละครม้ามืด เปิดยอดดูออนไลน์ VIP รักซ่อนชู้ มาแรงสมเป็นละครม้ามืดจริงๆค่ะ สำหรับผลงานการรีเมคซีรีส์เรื่องดังของเกาหลี อย่าง VIP โดยมาทำใหม่เป็นเวอร์ชั่นไทย ในชื่อว่า VIP รักซ่อนชู้ นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มป้อง ณวัฒน์ ประกบคู่ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ ร่วมด้วย เพิร์ธ วีริณฐ์ศรา จีน่าวิรายา หรือจีน่าเดอะเฟส และไอซ์อธิชนัน พอเรตติ้งดีแถมกระแสตอบรับจากคนดูยังดีสุดๆ ล่าสุดยอดคนดูในแอปทางออนไลน์ยังทะลุแสนไปแล้วด้วย ซึ่งก็ได้สร้างสถิติใหม่ให้กับละครทางช่องวันทันที โดยตอนนี้ก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว เอาเป็นว่าจะปิดฉากไปด้วยเรตติ้งเท่าไหร่นั้น ก็ต้องรอลุ้นกัน เชื่อว่าโค้งสุดท้ายจะต้องเข้มข้นสะใจคนดูแน่นอน ส่วนเรื่องการแสดงก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะเหล่านักแสดงนำนั้นมีแต่นักแสดงมากฝีมือ โดยเฉพาะสาวปุ๊กลุกที่ผ่านบทดราม่ามาแล้วทุกบทบาท